ทรงนี้แบบนี้ผ่อน 4,500 ต่อสัญญา เอาไหม ปี 08 ด้วยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สีน้ำเงินแก้ว ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่ง ที่สำคัญล้อแม็ก T37 เลเซอร์แดง ยางเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับน็อตเป็นสแตนเลสเดิมจากโรงงานกระจกมองข้างโครเมียม มีไฟเลี้ยวมือเปิดโครเมียมคิ้วโครเมียมตัดให้รอบคันระบบห้ามเบรกได้มาดิคู่หน้า ข้างหลังเป็นดำฝาท้ายอยู่ครบหมด โลโก้อีซูซุมือข้อมือเปิดสแตนเลส 2.5 DDI ตัวนี้ดีเซลนะเครื่อง 2005 ไฟชี้หายาก ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เลขไมล์180,000 กิโล คอนโซลเนียนๆ แอร์แบ็กได้มาคู่หนึ่งแอร์ทรงกลม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้าได้มา 2 บานเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน วิทยุเดิมจากโรงงานด้วยเกียร์ manual 5เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังเบาะแคปก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย ดูภายนอกก็รู้นะครับว่าเป็นตัวท็อปเสาอากาศกลาง ส่วนห้องเครื่องนะ อย่างเนียนระบบน้ำมัน เครื่องแห้งๆ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างพร้อมใช้งาน ปั๊มเบรกกองเปลือย ระบบท่ออินเตอร์เพจเดิม รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลยผ่อนแค่ 4,500 ตลอดอายุสัญญา 179,000